เราอยู่ในเกมมือถือแนวขับรถนะครับ เล่นกับเพื่อนได้ ตัวเกมไม่มีภาษาอังกฤษนะ ผมจะเลือกเป็นบราซิลนะครับ ชื่อเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่ายังไงนะ Etikettofask มีทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS นะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อ อันนี้จะเป็นรถฟรีนะครับ ที่เขาให้เราขับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมี รถนะครับ หลากหลายแบบเลย มีทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ รถเก๋ง รถบรรทุก รถไถก็มีนะครับ ถ้าใครที่อยากเล่นรถบรรทุกรถไถเนี่ยหรือว่ามอไซค์รถเก๋งนะครับ ให้เรากดดูโฆษณานะ ตรงสีแดงๆนะครับหนึ่งครั้ง เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น รถบรรทุกแล้วกัน ด้านซ้ายมือจะมีปุ่มแดงกับปุ่มฟ้านะ ปุ่มแดงคือปรับแต่งรถได้ อ๋อมีให้เราเลือกข้างบนนะครับ ผมไม่เห็นเมื่อกี้ เราเลือกได้ข้างบน อันนี้ก็จะเป็นพวกเกียร์นะครับ ระบบ โช้คอะไรต่างๆ ส่วนวิธีการเข้าเล่นก็คือปุ่มสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีโหมดเล่นคนเดียวแล้วก็เล่นออนไลน์นะครับ เล่นคนเดียวจะเป็นรถหนึ่งคันนะครับ เล่นออนไลน์จะเป็นรถสองคัน ใช้ตั๋วออนไลน์นะครับในการเข้าเล่นนะ ถ้าตั๋วหมดเราก็ดูโฆษณา ลงจากรถได้นะ แล้วก็มีให้เรานั่งเก้าอี้นะ แล้วก็วิธีการเปลี่ยน พวงมาลัยเนี่ยให้เราแตะที่ขีดสองขีดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เรา ปรับอยู่ ข้างบนเป็นพวงมาลัยนะครับ อันตรงกลางเนี่ยเป็นลูกศร แล้วก็อันข้างล่างเนี่ย น่าจะเป็นไจโรสโคปนะ เอียงซ้ายนะ เอียงขวา ส่วนอย่างอื่นลองใช้ Google Lens แปลเอาก็ได้นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ ตัวเกมจะมีรถให้เราเล่นอีกหลายคันเนาะ ไปดูโฆษณาปลดล็อกเอานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ